กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้หลังจากที่พายุเข้าแล้วฝนตกนะครับ ผมขี่รถกลับบ้าน สิ่งที่เห็นคือพบกับเขียดจำนวนมากออกมาหากินแมงเม่านะครับ ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับ เพิ่งเคยเห็น เยอะมากครับ มีแต่เขียด อันนี้เขียดนานะครับ เนี่ยออกมากินแมงเม่าอยู่หน้าริมถนนนะครับ เนี่ยแมงเม่าเต็มหน้ากระจังรถเลย ขี่มาเป็นกิโลก็เห็นเป็นกิโลครับเนี่ย เห็นทุกๆลายทางเลยครับเนี่ย ออกมาเดินเล่นกันกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่เนี่ยครับเนี่ย นะครับ ตรงไหนไฟส่องถึงนี่อยู่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ย มีแต่ตัวบักเอฟเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เขียดนา เนี่ยครับ เดี๋ยวเดินพาไปดู เนี่ย ไอตัวนี้กำลังหม่ำ อ่ะ วิ่งหนีแล้ว อู้เยอะมากครับ นู่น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 เดี๋ยวพามาดูนะครับ เต็มถนนเลยครับ เดี๋ยวให้รถส่องไฟมาก่อนนะครับ อู้ดูครับ เนี่ยกำลังดองนี้ อู้เยอะมากครับ กบก็มี เขาออกมากินแมงเม่านะครับ อย่างเยอะครับ เดี๋ยวจะพาขับรถไปดูนะครับ ปะตะตรงนู้นนะเยอะมาก ไปส่องดู เอาไฟไปส่องดูนะครับ เดี๋ยวจะเอารถยนต์นะครับขับสาดไฟให้ดูนะครับ ว่าเขาเยอะแค่ไหน แต่เมื่อกี้นี้เขาเห็นคนแล้วเขาวิ่งลงข้างถนนนะครับ เนี่ยครับ เยอะมากครับ คือแบบสุดๆเลยครับ เนี่ยไอ้นี่หนึ่งตัวนี่ตัวเบลเลอร์เลย เนี่ย ดูครับ มีแต่ตัวเบลเลอร์เลย เนี่ยใช่หมดเลย โอ้อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ดูครับ อันนี้ก็ใช่ เนี่ยเจอเยอะมากครับ โอ้ เนี่ยครับเนี่ยดองไปดองมาอู้มีแต่ตัวเบลเลอร์เลยครับ อันนี้ก็ใช่ครับเนี่ย ลงไปแล้ว เนี่ยครับ เต็มตามข้างทางเลยครับเนี่ย ใช่หมดเลยโอ้ เดินมานี่ได้เป็นหม้อเลยนะครับ เนี่ยข้างหน้าอีกเยอะเลยครับเนี่ย เยอะมากครับข้างหน้า เนี่ยครับ อันนี้ก็ใช่เนี่ย สองตัวอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็ใช่ครับเนี่ย ด่องไปละ เยอะมากครับ เนี่ย เจอแบบง่ายๆเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ เนี่ย โอ้ อะไรจะเยอะปานนี้นี่ นู่น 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 โอ้ หลังฝนตกครับ เต็มถนนเลยครับ ดูครับ ตรงนี้ยิ่งเยอะครับ ตรงนี้ ว้าว ดูครับ ดู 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 เนี่ยไม่ใช่ใบไม้นะครับ เนี่ยไม่ใช่ใบไม้นะครับ ใช่หมดเลยครับเนี่ย เต็มถนนเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> มีทุกเขียด โอ้ย ดูครับ นี่ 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 ข้างหน้านี่เต็มเนี่ย นี่ นี่ ตรงนี้ยิ่งเยอะครับเนี่ย ดูไฟ โอ้โห ดูครับ ดู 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 นี่ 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 ใช่ทั้งหมดเลยนี่ ป๊าดโถ มีแต่ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ อุ๊ย จับไม่ได้ ไว เอาละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ